มินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุสเสนะ
กะทินัง
กะทินัง
อัฏฐระตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
กับบริวารนนี้
กับบริวารนี้
ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทินสาธุกับในระหว่างนี้ท่านประธานจะได้นำผ้าไตรกฐินนั้นวางที่ผ่านแว่นฟ้า และจะได้ยกประเคนแด่พระคุณเจ้ารูปที่สองนะครับ พร้อมก็จะได้ประเคนเทียนปาติโมกข์นะครับ เป็นลำดับนะครับ ครับเมื่อท่านประธานได้ประเคนเรียบร้อยครับท่านประธานจะได้กลับมายังที่นะครับ หลังจากนั้นพระเจ้าจะได้อุปโลกผ้ากฐินทานนี้นะครับ
ทอดกฐินและทานกับผ้านิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จ สมเด็จพระสังฆราช ปุ๋ยซีพีหม้อดิน ข้าวตาฉัด บริษัทไดนามิกทรานสปอร์ต บริษัทท่าเรืออยุธยาและไอทีวีจำกัด คุณปานอม เอกอมรินทร์เจ้าของลานมันคุณเอกเอกสิทธิ์ อาบวาลี ผู้ประกอบด้วยอุทาอุตสาหะ พร้อมกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุดเลื่อนลอยมาโดยนักอากาศ แล้วแลตกลงที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาต ให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระธรรมอัฏฐาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังเวนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้นภิกษุโลกนั้น จึงสมควรเพื่อที่จะกระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอม อนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้าอันเป็นสังฆบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูโคสิตรัตนาภรณ์ผู้เป็นเจ้าวาดในอาวาสแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ที่จะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่สมควร ถ้าเห็นว่าไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้จัตถสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิน
สา
สา
ธุ
ครับในลำดับนี้นะครับจะได้เรียนเชิญคุณนิตินุจินตานนท์นะครับ ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการนะครับ ได้ประเคนบาทแด่พระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าวาดนะครับ